ครับช่างน่านนะครับ วันนี้พา เด็กๆกับพา สีภรรยานะครับ ไปขับ จักรยานเล่นนะครับ ไปนะในสวนนะครับ ต้องบอกว่าในสวนนะครับ ทางโน้นนะครับ ไปทางโน้นแล้วนะครับ ไปโน่นแล้วนะครับ สีภรรยา โน่น กับอ่าน้องพงกับพอลล่านะพอลล่าตามหลังอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ไอ้พงกับสีภรรยาไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้ในสวนลำไยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทางถนนนะครับ ถนนในสวนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเป็นถนน ในหมู่บ้านนะครับ ต้องว่าในสวนนะครับ โน่นนะครับ
ขอแซงพี่นายค่ะ
เดี๋ยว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  ใกล้จะถึงช่วงที่สำคัญแล้ว ใจเย็นใจเย็นเย็นไอ้น้อง โอ้โห ถึงทัน ถึงทางที่มันโหดครับ
นะโมสังโฆ
เย้ย ว้ายลงแล้ว
เห็นไหมคนมา
โอ้โห
ก็ได้
นี่นะครับ ข้างล่าง เป็นโคลนครับ เป็นโคลน ถอยครับ พอเป็นโคลนแล้วก็ถอยครับ ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจับ โอเค ผ่านพ้นมาได้ครับ แต่ เด็กๆไปกันหมดแล้วนะครับ ไปโน่นแล้วนะครับ เด็กๆ โน่นครับ ภรรยานะครับ แล้วก็พอลล่า แล้วก็ น้องพงครับ นี่เลย ไปกันแล้ว ว้ายมันเป็นอะไรพง บ้าบอ วันนี้นะครับเราไปทุ่งนานะครับวันนี้เราไปทุ่งนานะครับ โอ้โน่นนะครับโอ้โหควายเต็มวัวเต็มเลยนะครับ
ไปตรงๆไปทางไหนก็ได้
ไปตรงๆเลยไปตรงๆเลย
ไปให้ถึงถึงก็เลี้ยวไปเลย
ไปเลยไปตรงๆไปเลยไปทุ่งนาโน่นเลย
เนี่ยถึงจะไปได้ไปเลย
ไปตรงๆเลยไปเลย
สามารถเอาได้นะแต่ต้องขอ ต้องตัดออกนั่งได้ไหม
ข้างข้างข้างล่างเป็นคูน้ำนะครับ นี่ครับข้างล่างเป็นคูน้ำนะครับ อากาศก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับ จะหกโมงนะครับ อากาศก็โอ้โห กำลังดีเลยนะครับ ปั่นจักรยานแบบนี้นะครับ ไปเลยเลย ผมนั่งมอไซค์นะครับผมนั่งมอไซค์นะครับ ส่วนภรรยาแล้วก็ พงกับพล่าขี่ จักรยานนะครับ
คงได้เป็นโครงหนังแล้วเพราะแยกไทย มาทางนี้ ทางนี้ไม่เหมือนพี่หญิง จอดก่อน เฮ้ยรู้ว่าเต้นไปคนเดิมได้นะ รู้ว่าว่าเต้น ว่าเต้น โอ้โห ทางนี้ดิ ไว้ว่าจะมาไม่ได้
เอาไปเลย เนอะ หมาเห่าแล้วมึง เอาตรงไปตรงไปดูรถด้วยดูรถด้วย
อุ้ยรู้จัดเลย
เอาแล้วหมาเห่าแล้วไป มีรถไป
รู้จักไหมว่ามันจะไปทางเดิมอ่ะ อันนี้จะเป็นทางวัด จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ไปเลยไปเลยไม่ต้องจอดไปเลยไปเลย
จอดก่อนก็ถึงถึงมาไม่ไม่ขามากเลย
นั่นแหละเมื่อยขาเพราะเมื่อยขานี่แหละ
เนาะ
เออมันจะได้ดี ไป
พี่ชายเร็วๆดิก่อนหนูขอแซงก่อน นี่เหรอ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปตรงไปตรงไปไม่ต้องเลี้ยว
ตรงไปตรงไปเลย พี่ชายจะไปทางบ้านห้วยเหรอ
เออเราจะไปทางทุ่งนานี่แหละ
บ้านห้วย
เออบ้านห้วยนี่แหละไปทางบ้านห้วยนี่แหละ
ทางที่หนูเคยมาแต่ไม่รู้ ทาง ต้องรถไปแล้ว ก็เคยมา
ระวังรถนะระวังรถนะ อ้าวไปต่อไปต่อ
ชอบดอกนี้มากเลย สองสามต้นเลย สวยมากอ่ะ
โอ้โหพงหมอสวยนะครับดูนะครับทุกคนดูนะครับ ว่าสวยหรือเปล่านะครับ ด้านบนนู่นนะครับโอ้โห พระอาทิตย์กำลังจะตกลงนะครับกำลังจะตกนะครับแต่พอดีว่าช่วงนี้ ภาคเหนือของเราครับหมอกควันมันเยอะนะครับ อันนี้สวยนะครับ ข้างบนโน่นนะครับพระอาทิตย์นะครับ โน่นนะครับพระอาทิตย์แล้วก็เด็กๆกำลัง ขี่จักรยานนะครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ อ้าวอันนี้ไปต่อนะครับ แล้วพามาดูทุ่งนาด้วยนะครับอันนี้ ดูข้าวนะครับ นี่นะดูข้าวกำลังเคี้ยวเลยนะครับ นี่ครับทุ่งนานะครับ กำลังเขียวเลยนะครับทุ่งนาบ้านเรานะครับ โอ้โหสุดลูกหูลูกตาฝั่งโน้นเลยนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับดูข้างบนโน่นนะครับ อ้าวไปต่อนะครับวันนี้พามาเที่ยวทุ่งนานะครับวันนี้ แล้วก็พาเด็กๆแล้วก็ภรรยามาออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเท้านะครับ อ้าวนี่เราเจอเด็กๆนะครับ ทุ่งนาครับดูทุ่งนาครับเขียวสวยงามมากนะครับ แล้วก็อากาศก็โอเคนะครับอากาศดีนะครับไม่อบอ้าวนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ ที่ทางเหนือนะครับ ลำพูนนะครับอำเภอป่าซางนะครับ เขียวเลยครับทุ่งนาเขียวเลยนะครับ อยากให้ดูพระอาทิตย์จะตก พระอาทิตย์จะตกอยู่ข้างบนโน่นนะครับพระอาทิตย์จะตก นี่นะครับ สวยมากนะครับพระอาทิตย์ อ้าวดูเด็กๆต่อนะครับดูทุ่งนาครับสวยครับ ทุ่งนาเขียว ไปข้างหน้าโน่นนะครับอันนี้เป็นทุ่งนานะครับถนนในทุ่งนานะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับ อ้าวดูทุ่งนาแล้วกันนะครับโอ้โห สวยครับสวยสวย พาไปดูเรื่อยๆครับ อันนี้นะครับ
ไอ้พง
ดอกเหลืองปรีดียาธรเป็นแบบนี้นะครับที่ผมปลูกที่ตลอนะครับมีอยู่ประมาณห้าต้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับนี่ดอกเป็นสีนี้นะครับนี่ สีนี้เลยครับดอก โอเคเห็นแล้ว ระวังรถหน่อย
โอ้ยระวังระวัง เข้ามาเข้ามา
ประมาณนี้นะครับ
พวกเราเจอแก๊งอันนี้อีกแล้ว เจอแก๊งจักรยานอีกแล้ว มีแค่หนึ่งรถเอง
นี่นะครับดูชัดๆนะครับ
แก๊งจักรยาน
ดอกเป็นประมาณนี้นะครับ
ไม่รู้ว่ามันจะสวยขนาดนี้อ่ะ
นี่นะครับ
ร่อนบ้านแล้วเนี่ย
นี่เลย
พี่เขาขี่แบบนั้นเหมือนพี่ได้อ่ะ พี่เขาขี่แบบนั้นเหมือนพี่ได้อ่ะ เขาขี่แบบขี่แบบ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ว่าง
ขี่ได้
นี่เลยนะครับต้นประมาณนี้นะครับดอกเหลืองปรีดียาธรนะครับช่างนาฏปลูกไว้ที่ตลอนะครับ
เล็ก มาแล้ว มีคนตัวใหญ่ซ้อนด้วยอ่ะ